อุดพระศุกร์ทุกข์ไม่มีเศรษฐีเลิศ จะบังเกิดลูกเมียมากอยู่หลากไหล ดำรงสัตย์ศีลธรรมอันอำไพ ทั้งน้ำใจควรคบหาปัญญาดี เชิงเจ้าชู้รู้ชัดถนัดนัก ผู้หญิงรักหลงรสพิรมศรี ไม่ส่อเสียดเบียดเบียนเพียรวารี ความรู้มีสมรักสมศักดิ์ชาย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ในรอบของเดือนกุมภานี้นั้น ก็ถือว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนมรณะนั้น ก็ถือว่าจะเดินสถิตที่ราศีมีน ซึ่งกลุ่มลัคนา ซึ่งดาวพระศุกร์ที่สถิตที่ราศีมีน ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำนั้น ก็ถือว่าเป็นอสีติธาตุ และมีตำแหน่งเป็นมหาอุจ แต่ซึ่งการเดินของดาวพระศุกร์ที่สถิตที่ราศีมีน และลัคนามีนนั้น ก็ถือว่าจะอยู่ที่ราศีมีนนั้นไปตลอดสี่เดือนข้างหน้า ก็ถือว่าจะกุมลัคนาชาวมีนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แต่ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงต้นปีนี้นั้น ดาวพฤหัสบดีก็ยังพักองศา อีกทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั้น พระอังคารก็ยังพักองศาและถอยหลังที่ราศีเมถุนภพเรือนพันธุ ซึ่งดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพระอังคารเดินถอยหลังเช่นนี้นั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการบริหารการจัดการ ทั้งการเงินการคลังที่ผิดพลาด และการติดวนลูปในเรื่องของการเงิน การบริหารจับจ่ายใช้สอยรายได้ เพราะดาวการเงินพักองศานั้น ก็ทำให้เกิดการติดขัดความชะงักงันความล่าช้า อีกทั้งในเรื่องของกำลังก็ถดถอยลงไปมาก ซึ่งดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวมีนนั้น ก็จะทำการพักองศาไปอีกหลายเดือน ก็ยังจะต้องประคับประคองในเรื่องของการกระทำกิจการการงานอาชีพ ตลอดจนถึงการเลิกออฟ หรือการวิ่งเต้นในเรื่องของการงาน และงานอดิเรกของตนนั้น ก็ถือว่ามีความเหนื่อยล้า และบั่นทอนกำลังของตนอยู่พอสมควร ซึ่งชาวมีนในปีสองปีนี้นั้น ดาวพระราหูก็ยังกุมลักษ์ และจะสถิตที่ตนุภพไปอีก สองสาม เดือนข้างหน้า ก็ยังถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของความคิด การกระทำ และสุขภาวะอนามัยความเจ็บไข้ของตน ซึ่งดาวมฤตยูก็พักองศาเช่นกัน ก็ยังสถิตอยู่ที่ภพเรือนกดุมภะ เบียนภพเรือนการเงินของชาวมีน ในสถานการณ์ในทางการเงิน และการบริหารจัดการครอบครัวนั้น ก็ต้องมีความค่อยเป็นค่อยไป และวางแผนอยู่ในบริบทให้เกิดความชัดเจน ทั้งบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งดวงชะตาของชาวมีน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนไปถึงเดือนพฤษภาคมนั้น ดาวพระศุกร์ก็ถือว่ากลุ่มลัคนา และกลุ่มตนุภพตลอดสี่เดือนข้างหน้า ซึ่งดาวพระศุกร์ก็ถือว่าโคจรทั้งพักองศา ทั้งมน และเดินไม่เป็นปกติ ก็ถือว่าเป็นห่วงระยะเวลาในเรื่องของการติดต่อ การเดินทาง การพบปะญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนถึงในเรื่องของวิถีการทำงาน การแสวงหาคอนเน็กชัน ซึ่งก็เป็นห่วงระยะเวลาในเรื่องของการบริหารจัดการ ทั้งต่างถิ่นต่างแดน การสังสรรค์การสมาคมกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น ซึ่งดาวพุธก็จะโคจรสถิตกลุ่มร่วมกับพระราหูและพระศุกร์เช่นกัน ซึ่งก็มีบางช่วงจังหวะที่ดาวพุธนั้นก็เดินเสดทั้งในเรื่องของการเร่งด่วน การเร่งรีบ ทั้งกิจการการงาน การดำเนินการด้านเอกสารการค้าขาย และการปิดดีลสำคัญ ซึ่งดาวพุธเดินเสดนั้น ซึ่งมีมาตรฐานเป็นปะและเป็นนิจนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการเร่งรัดคดี ทั้งทางแพ่งทางอาญา หรือการมีข้อพิพาทกรณี หรือคู่กรณีนั้น ก็ต้องหาทางออกทางนี้ทีไล่ การพูดคุยการเจรจา เพราะดาวพระราหูที่กลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์นั้น ก็ถือว่าเป็นคู่กลโกง และมีดาวพุธร่วมกับพระราหูด้วยนั้น ก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรู ทั้งในเรื่องของเอกสารสัญญา ในเรื่องของการเงินการคลัง ก็ระวังถึงตัวถึงตน เพราะว่ากลุ่มตนุภพ แต่ซึ่งดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และโคจรสถิตกลุ่มลัคนาจวบจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการจัดการความยุ่งยาก ทั้งการเจ็บป่วยไข้ การดูแลสุขภาพของคนใกล้ตัว คนใกล้ชิด ซึ่งชาวมีนนั้น ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่จะได้อัมพุองค์เกณฑ์ ตลอดจนถึงปฐุมเกณฑ์ ก็มีโอกาสในเรื่องของการขยับขยาย การจัดการทรัพย์สินมรดก ตลอดจนถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถี และบริบทในการทำงานของตน ซึ่งก็มีโอกาสในเรื่องของการสัญจร การแสวงหาโชคลาภ ทั้งทางใกล้และทางไกล อีกทั้งพระศุกร์กลุ่มลักษณ์ไปอีก สามสี่ เดือนข้างหน้านั้น ก็เป็นห่วงระยะเวลาทั้งในเรื่องของการสังสรรค์ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน อีกทั้งในเรื่องของการได้ทำสัญญา การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งก็เป็นห่วงระยะเวลาที่จะเห็นเขาลาง และปฏิติประต่อแนวทางและการดำเนินชีวิตในอนาคตการเบื้องหน้า ซึ่งก็ต้องรอพระอังคารที่กลับมาเดินปกติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีน ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่พักองศาถอยหลังอยู่นั้น ก็ประมาณช่วงมีนาเมษา ซึ่งชาวมีนก็เริ่มจะฟื้น ทั้งกำลังกายกำลังใจ ซึ่งจะต่อลมหายใจให้กับชาวมีนได้เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ต้องรอดาวมฤตยูที่จะย้ายออกจากภพเรือนกดุมภะเช่นกัน ก็ประมาณปลายมีนาดาวมฤตยูที่พักองศานั้น ก็จะเดินโคจรเป็นปกติ และจะสถิตที่ภพเรือนสหชะเช่นเดิม ซึ่งในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็ถือว่าดาวโคจรวิปริตกันเยอะ ทั้งดาวพระอังคาร ดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญกับชาวมีนทั้งนั้น อีกทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระราหู ก็เข้าไปสถิตเบิ้ลพระเคราะห์ในดวงชะตาของดวงเมือง อันเป็นว่าทั้งเดิมทั้งจร ก็ต้องระวังในเรื่องของกลโกง การหลอกลวงต้มตุ๋นกันได้ง่าย อีกทั้งในเรื่องของสภาวะของสังคม และการประสบพบเจอกับคนที่ขาดศีลธรรม ทั้งเบียดเบียนเบียดบังเจ้าชะตา ซึ่งพระราหูกลุ่มลัคนามีนมาปีกว่าๆนั้น ก็น่าจะรู้เช่นเห็นชาติกันอยู่พอสมควร ซึ่งดาวพระศุกร์จะกลุ่มลัคนามีน ทั้งเดือนกุมภา มีนาเมษาพฤษภานั้น ก็ขอให้เป็นห้วงระยะเวลาที่ดี ทั้งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และความสุขความสำราญความมั่งมีของชีวิต ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวมีนนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ และรอดพ้นจากอุปัทวะอันตราย และพยันอันตรายทั้งหลายทั้งมวล และเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข และความเป็นสิริมงคลของชีวิต ก็ขอให้ชาวมีนนั้น จงมีแต่ความโชคดี ขอบพระคุณครับ